เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TN CAST ครับผมนะวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Free Fire ครับผมนะ ซึ่ง Free Fire ได้อัปเดตมาใหม่นะครับผมแล้วรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับผมนะมันสามารถติดไนโตรได้แล้วนะครับผมนะโอเคครับผมนะแล้ววันนี้ นะครับผมก็จะลองมาทำ รถข้ามกำแพงนะครับผมนะข้ามกำแพงตรงนั้นเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูเลยนะครับผมว่าจะสำเร็จหรือเปล่าซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับโอเคไป เดี๋ยวเราลองขี่รถไปกันเลย โอเคนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมว่าผมทำไม่เป็นนะครับผมผมเลยให้นายคนนี้สอนนะครับผม เอ้าอันนี้เขาน่าจะทำพลาดนะครับผมนะ โอเคผมเลยให้คนนี้ทำให้ดูนะครับผมว่ามันทำยังไงนะครับซึ่งผมทำไม่เป็นเลยนะครับผมผมไม่เคยทำนะครับ อันนี้ก็คือครั้งแรกเลยนะครับผม ผมจะพยายามจดจำ ที่เขาทำนะครับโอเคอันดับแรก เขามาอย่างนี้โอเค อ๋อถอยหลังมาถอยหลังมาประมาณนี้ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ กดบินเหรอกดบินโอเคกดรถบินครับผมแล้วมันก็จะข้ามมาเอง โอเค ก็ ข้ามมาได้แล้วนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำครั้งแรกนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับโอเคกระโดด อุ้ยเอ้าไปไม่ถึงโอ้โห โอ้โหกระเด็นซะสูงไปไม่ถึงเฉยงง หัวเราะก่อนละกัน <laughs> แม่งไปไม่ถึงเฉยเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหเพื่อนก็ยังหัวเราะคิดเอา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่นะครับผมโอเคมาใหม่ครับผมรอบสองจังหวะนี้ จังหวะนี้ขึ้นมากดกระโดดในโตบวกไปสวยครับผมข้ามได้แล้ว เป็นไงเอ้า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 เป็นไรเนี่ย แป้งเอา เอาความรถความ จังหวะนี้โอ้ยังรอดยังรอด โอเคครับผมนะผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับโอเคนะครับผมผมให้ดอกไม้เขาเลยละกันโอเค นะขอบคุณนายนะถ้านายได้เจอคลิปนี้เราจะบอกว่าขอบคุณนายมาก ที่ นายสอนเราทำบั๊กนี้ อย่างน้อยเราก็เคยสร้างความสุขด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปแถวๆโน้นดูนะครับผม อะไรอ่ะเขาจะต่อยรถทำไมโอเคเขาเขาน่าจะขับนะครับผม โอเคเขาอยากขับ โอเคผมผมก็จะลองซ้อนไปนะครับ เอ้า เฮ้ยอะไรน่ะ เอ้า มันคืออะไรครับนั่น เอ้า งงว่ะเอ้าแล้วรถผมทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยเขาทำเป็นว่ะเฮ้ยผมผมยังไม่เคยทำบั๊กนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากลองเอาไปทำก็สามารถเอาไปทำได้เลยนะครับผมนะ ก็อันนี้คือ ลองข้ามกำแพงมาแล้วมาเจออีกบั๊กหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญเลยนะครับผม นะวันนี้นายคนนี้ทำให้เรามีความสุขอย่างมาก นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผมนะ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับผมให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย